สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง ในคลิปนี้ทิพย์ก็อยากมาแชร์วิดีโอหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนำกัน หรือว่ามี เอฟ ซี บางท่านที่ว่าได้เห็นผ่านช่องทางอื่นหรือยังพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้พอดีว่าที่มันได้เข้าไปใน Facebook แล้วก็ได้เห็นคนรู้จักแชร์วิดีโอไลฟ์สดนี้มา ซึ่งผู้ไลฟ์สดมีชื่อ Facebook ว่าเรดาซูเปอร์เมดพี่น้องที่ว่าได้ไลฟ์สดในขณะที่กำลังเกิดไฟไหม้รถจำนวนห้าคันในงานบุญบั้งไฟที่บ้านคุ้มเงิน ตำบลคุ้มเงิน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในมื้อนี้ก็คือวันที่ สิบห้า เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบหกโมงสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสี่โมงครึ่งนั่นเองพี่น้อง ซึ่งทิพย์เห็นข่าวนี้แล้วทิพย์ก็ตกใจว่าป้าเจ้าของรถเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะพี่น้องเพิ่นจะตกใจส่ำใดซึ่งทิพย์เห็นแล้วก็เลยว่าอยากหยิบยื่นวิดีโอนี้เพื่อมาแชร์ให้ เอฟ ซี ได้รู้เนาะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการดูแลรักษารถหรือว่าในการจอดรถบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้เห็นหรือยังเนาะคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้นำกันก่อนแล้วจึงมาลมกัน
คือมาดูแลเนาะตาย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 คอยคอยตายตายตายคือช่วยแต่คอยช่วยแท้
นี่นี่คันนี่ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่มาส่งซอยเพิ่นนี่
โอ้ยช่ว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 ย
มาส่งซอยกันนี่คันนี่
โอ้ยตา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 ยเฮ็ดจะได้บ่นี่แจ้งก็แจ้งซาโพดแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยผมช่วยคักเลยคอยเอ้ยรถคอยมาจอดจะได้จะมันออกบ่ทันมาบ่ทันหกสี่เก้าเก้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยช่วยเลยช่วยเลยโอ้ยตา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 ยคอยผมมียังเหลือแล้วโอ้ยตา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 ยคอยหาคนช่วยเหลือมีเลยบ่นี่ไฟมันไหม้มันมาบ่ทันครับมาบ่ทันรถผมครับรถผมโอ้ยตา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 ยเลยคอยโอ้ยตายเลยคือเป็นสีนอคือเป็นสีนอไปนอกูตายคอยแม่เอ้ยเกิดมาบ่เคยพอเลยไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จังบ่เบิ่งไฟใหม่คือจังบ่เบิ่งกันแน่ตาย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 โอ้ยตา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 ยโอ้ย โอ้ตาย เอ้ยไอ้เอ้ยเจ๊งเอ้ย คือช่วยกูมูแท้ กำลังมานะเขามือแรกมือเดียว รถใหม่ไฟใหม่รถ เอ้ยกูตาย โอ้ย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  ตายตายตาย กูมือรถยังก็มือรถหมด โอ้ย ไอ้จังไหนเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับใหม่มันเอาบ่ได้เอาบ่ทันแล้ว โอ้ยให้แต่ทุกข์ยาก โอ้ย ไอ้หมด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  โอ้ยโอ้ย ตายพ่อแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงินบ่ดูแลบ่อย่างไฟใหม่แทนที่สิหูจัก โอ้ตายตาย กูมือรถก็ยุ่นรถอีก
คันดำ
โอ้
ของรถที่ไหนเนาะเขาประกาศ
เออหัวไฟไหม้รถจอดรถคอย โอ้ตายหมดหมดหมดอนาคตเลยครับ คันแบบนี้ช่วยแบบนี้ โอ้ตายตายข่อย โอ้ยพ่อแม่เอ้ยจะไหนเนาะไปเนาะ จบกล้องเกิ่งยังอยู่รถแม่นหมด บ่มีหยังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ตายเลย พี่น้องเอ้ยช่วยขัดรถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้วหมดแล้วหมดมันจบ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 แบบนี้เศร้าเศร้า มาจอดจะได้ถึงมองดีแท้ โอ้ย
มันได้เพิ่นลากับมาท่าน
ผู้ประกาศกับประกาศเห็นกับอยู่นี่กับท่านที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตายตายพอเว้ย โอ้ยอ่านอ่านเมนมาเลยพี่น้องหมดแล้วผมจบแล้ว ของผมหมายหมดแล้ว ผมแลนมาแล้วแลนเต็มที่แลนมาท่านครับประกาศ สี่ขั้นลวดติดกันมาถึงขั้นที่หาก็จะเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมน้ำเขาโอ้ พี่น้อง ประกันกับบ่มีมีแต่พรบ อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมอยู่หันรถเต็มหมดหมด หกสี่เก้าเก้าศรีสะเกษ ทีมงานเพชรกันทัดล่ะครับ ถือว่า บ่หมานแล้ว เฮ็ดจะได้จะได้ขึ้น อยากมาเบิ่งพี่น้องบ่ได้มาเล่นหยังมาเบิ่งไฟซื้อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หันเต็ม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อชีวิตผมมันถึงเวลาถึงเวลาที่มันนี่เสียหายแล้วบ่ยั่งยังแล้วบ่เหลือแต่ซากเป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้วที่แรกผมเอะใจแล้วเออตาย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 เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วครับรถใหม่เรียบร้อยเฮ็ดจังไดบัดนี้ตายตายตายกูสวยสวยสวยนะระเบิดแล้วของผมคือถึงถือว่าสวยคักสวยสวยสวยแห้งผมบ่เคยมาเลยกำลังมาเมื่อแรกมาจอดไว้เอะใจแล้วนี่ล่ะเรียบร้อยหมดของผมคันนี้นิสสันคันนี้
แสดงว่าเขาเอายังไว้ในรถนี่มันควันต้นเพลิงคันไหน
มันระเบิดผมบ่ฮู้กันน่าสิเป็นคันคันนี้นี่
น่าจะเป็นคันแรก
น่าจะเป็นคันนี้เพราะว่าเพราะว่ารถจอดแต่ผมเอะใจแล้วว่าอากาศมันร้อนรถจอดแต่มีขวดน้ำขวดยังไม่หันเจ้าของรถอยู่ไสจังบ่มาโอ้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆช่วยเหลือยังบ่ได้แล้วล่ะบ่มีรถไปมาไสแล้วจักเฮ็ดจังไดบัดนี้บ้านกลับบ่ได้แล้วรถก็เพิ่งต่อทะเบียนแล้วว่าหัน
ก่อนอื่นทิพย์ก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของรถทุกคันที่ว่าถูกไฟไหม้ในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่ได้เบิ่งคลิปนี้ทิพย์ก็มีความตกใจเนาะเพราะว่าทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีแผนว่าสิไปหลิ้นงานบุญบั้งไฟอยู่ทางประเทศไทยไวๆนี้แหละพี่น้องปีที่แล้วนี่ก็ไปเนาะแล้วก็ไปจอดรถก็คือที่ทุกคนรู้นำกันเนาะก็สิไปจอดรถอยู่ในงานแล้วก็ในบ่อนฝากรถนะพี่น้องคือปีปีที่แล้วนี่ก็ไปหั้นนะบ่อนจอดรถหลายหลายแล้วตอนไปหั้นที่ไปตอนเช้าเนาะคนบ่ทันได้มีก็เลยว่าบ่จอดรถอยู่นอกเพราะว่ามันสิได้ย่างไกลเป็นกิโลเป็นสองกิโลก็มีก็พยายามขี่รถเข้าไปไกลๆแต่ก็บ่ไกลหลายเพราะว่าย้านมันยากตอนออกก็เลยเข้าไปไกลๆหน่อยนึงแล้วก็ฝากรถซึ่งบ่อนที่ฝากรถก็ถือว่ารถเรียงกันหลายเลยพี่น้องมาเห็นวิดีโอนี้แล้วก็ย้อนกลับคืนตอนนั้นตอนที่ฝากรถไว้ตอนนั้นนี่พี่น้องก็ถือว่าเป็นอิหยังที่ไกลโตเนาะบ่มีไผอยากให้มันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้นแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิหลีกเลี่ยงในเมื่อเรา เห็นประสบการณ์จากคนอื่นแล้วนะพี่น้องทิพย์ก็เลยอยากยกวิดีโอนี้มาเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังใช้รถแล้วก็ไปจอดรถตากแดดตามสถานที่ต่างๆบางทีก็อย่างเช่นถ้าแบบ เอฟ ซี มาบ้านที่ไปจอดรถไว้บ่ได้บ่อนหนึ่งจังซี่ก็น่าเป็นห่วงเลยเนาะพี่น้องโดยเฉพาะช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนหลายหั้นนะซึ่งทิพย์หลังจากที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วทิพย์ก็มีข้อสงสัยอยู่ สาม ข้อด้วยกันพี่น้องข้อที่หนึ่งก็คือว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้จั่งใดคือทิพย์ไปอ่านเบิ่งในคอมเมนต์ที่คนเขียนเขียนหรือว่าพิมพ์เข้ามาในไลฟ์สดของพี่เขาก็คือว่าบ่แม่นบั้งไฟตกใส่หญ้าแล้วมันไปลามไปใส่รถบ่แล้วก็วิดีโอนี้อันที่เห็นจากคนรู้จักเพิ่นแชร์มาเนาะแล้วเพิ่นก็ใส่หัวข้อว่าเหตุเกิดที่ประเทศไทยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากจอดรถตากแดดแล้วมีขวดน้ำอยู่ในรถอาจจะเกิดประกายไฟอิหยังขึ้นมาจังซี่นะนี่เป็นข้อสันนิษฐานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ยังบ่ทันได้สรุปเทื่อว่าเกิดจากสาเหตุอันใดข้อสงสัยอันที่สองก็คือว่าเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้นแล้วผู้ใดสิเป็นคนรับผิดชอบหรือว่าฝ่ายใดจะเป็นคนรับผิดชอบระหว่างผู้จัดงานหรือว่าผู้ที่เพิ่นรับฝากรถหรือว่าประกันภัยรถคือคนที่มีประกันภัยรถก็อาจจะมีมีส่วนหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะขอค่าเสียหายจากประกันภัยรถแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าคือพี่ที่ไลฟ์สดนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะบ่มีประกันภัยรถมีเพียงแต่พรบคือมีเพียงแต่พรบนี่มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องบ่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายนำประกันนำนำภาคส่วนได้เลยบ่พี่น้องเห็นพี่ไลฟ์สดเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะมืดคล้ายๆคือมืดแปดด้านเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเป็นรถที่ใช้ทำมาหากินแล้วก็เครื่องมือทำมาหากินเพิ่นก็อยู่ในรถหมดจั่งซี้นะถูกไฟไหม้ไปจั่งซี้ก็คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปแล้วก็ข้อสงสัยข้อที่สามก็คือว่าเวลาแบบจัดงานใหญ่ๆหรือว่าเขาเอิ้นว่างานหยังพี่น้องงานระดับจังหวัดงานใหญ่ๆจั่งซี้อันนี้บ่รู้ว่าระดับจังหวัดหรือจั่งใดคือความหมายว่าถ้ามีงานใหญ่ๆอะนะในงานนั้นมีรถดับเพลิงอยู่บ่พี่น้องเห็นคนเขียนมาในไลฟ์สดว่าคือบ่เอิ้นรถดับเพลิงมาจั่งซี้นะแต่ทิพย์คิดว่าไฟมันคือสิไหม้ไวอะนะพี่น้องเพราะว่ารถมันมีน้ำมันเนาะคนช่วยกันดับก็บ่บ่สามารถที่จะดับไฟได้เพราะว่า มันหญ้าแห้งอิหยังต่างๆ มันก็ลามลุกไปไวหั้นนะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ทิพย์สงสัยหลังจากที่ได้เบิ่งวิดีโอ ซึ่งพยายามเบิ่งว่าข้อสรุปเพิ่นสิเป็นจั่งใดแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกมาเพราะว่าเหตุมันหากะออกมาเด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ทิพย์อยากมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเพื่อเป็นอุทาหรณ์เวลาไปตามงาน หรือว่าไปบ่แม่นงานก็ได้เนาะไปจอดรถตากแดดแต่ละบ่อนนี่ก็ต้องได้เช็คนิดหนึ่งพี่น้อง คือทิพย์นั่นเวลาลงรถถ้าแม่นจอดรถไว้แล้วสิไปสิสิไปหั้นนะพี่น้อง คือเอารถไว้นี่แล้วเราก็ขี่รถคันอื่นไปหลิ้นไปหยังหั้นทิพย์ก็ยังเป็นห่วงในรถทิพย์นะถึงว่าจะเป็นรถห้าง แล้วก็เวลาที่จอดรถในที่ตากแดดทิพย์ก็สิพยายามเช็กว่าแบตเตอรี่อิหยังมันมีค้างในรถบ่สิเอาออกให้หมด หรือว่าเป็นแบตสำรองก็เอาออกให้หมด แล้วก็พวกไฟแช็กอิหยังนี่ทิพย์ก็สิบ่ให้มีติดรถเลย เกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่เกี่ยวกับพวกประกันประกายไฟ แล้วก็ขวดน้ำถ้าแม่นแบบต้องจอดรถเป็นเวลานานหลายชั่วโมงจั่งซี้ทิพย์ก็สิขนน้ำออกให้เบิดเลย หรือบ่ถ้าแบบไปจอดรถตากแดดแต่บ่โดนอาจจะสิบห้านาทีซาวนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงจั่งซี้ถ้าแบบมันบ่สามารถนำออกได้ก็สิเอาขวดน้ำนั้นไปเสื่องไว้ทางหลังแล้วก็หาผ้าหาหยังปกบ่ให้ถูกแสงแดดโดยตรงหั้นนะพี่น้อง ที่ที่เฮ็ดเป็นประจำรถห้างอยู่ได้แต่ก็มีความฮักความแพงอะนะเพื่อสิซื้อรถคันหนึ่งได้บ่แม่นง่ายเนาะซั้นก็เปลี่ยนใหม่แต่เฮิงเลยพี่น้องคันนี้ก็หั้นแหละเห็นคลิปนี้ทิพย์ก็เลย อยากมาแชร์ต่อเนาะเผื่อว่า เอฟ ซี บ่ทันได้เห็นก็สามารถเบิ่งแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้ตัวเองต่อไปก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิมาสรุปประมาณนี้แหละพี่น้องว่าสิมาเว้าเรื่องรถของทิพย์ต่อแล้วก็เรื่องรถมือสองในลาวแต่ว่าคลิปนี้มันจะยาวก็ถ้ามักคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อในเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี